ขอกราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะ วันนี้ก็มาอยู่กับการเล่าประวัติตัวละครกันอีกครั้งหนึ่งนะ แล้วก็ ขอบคุณทางเพจ gastale ATH นะ gastale TH gastale Thailand นั่นแหละก็ ไปถามเกี่ยวกับสิ่งที่ ผมนั้นไม่รู้นะ ผมไปถามเกี่ยวกับเรื่อง gastale นั่นแหละ แล้วเขาก็ให้ข้อมูลมานะ เกี่ยวกับ gastale ซึ่ง gastale นั้นเป็นจักรวาลที่เหมือนกับจักรวาล undertale อะแต่ก็มีการเปลี่ยนแปลงไทม์ไลน์ไปบางส่วนนะ ก็ เรามาเล่ากันเลยดีกว่า gastale ในเรื่องของมันนั้นมีอยู่ว่า ในบนโลกนั้นมีการต่อสู้ของมนุษย์และ monster เกิดขึ้นมา โดยที่การต่อสู้ครั้งนั้น monster เป็นฝ่ายพ่ายแพ้และถูกผนึกไว้ใน Underground นะ ซึ่ง รู้สึกว่าในการต่อสู้ครั้งนั้นเนี่ย ผมไม่มั่นใจว่า มนุษย์นั้นเคียดแค้น monster เรื่องอะไรนะ หรือไม่ก็เป็นเพราะอุบัติเหตุแปลกๆนะ ที่ว่ามีแก๊สพิษไหลเข้ามาใน Underground นะ ซึ่ง แก๊สเหล่านี้มันทะลุผ่าน barrier แล้วก็ ทางลงมาสู่ Underground อ่ะมันมีทางลงอีกทางหนึ่งก็คือทางลงที่ frisk ตกลงมานั่นแหละฮะ หลุมนั้นอ่ะแม่งดันโดนแก๊สพิษจากโลกมนุษย์ ฟุ้งเข้ามาใน Underground นะ ซึ่งแก๊สพิษที่ไหลและ ฟุ้งกระจายเข้ามาในทั่ว Underground แห่งนี้ทำให้ monster มากมายนั้นเสียชีวิตลงนะ ซึ่งแอสกอร์รีบสั่งทุกคนสั่งนักวิทยาศาสตร์ทุกคนอ่ะสร้างอุปกรณ์ที่ป้องกันพิษร้ายเหล่านี้นะ ก็มีการสร้างชุดกันพิษหน้ากากกันแก๊สอะไรพวกนี้ขึ้นมานะ ซึ่งคนสร้างนั่นก็คือแกสเตอร์นะ แกสเตอร์นั้นสร้างหน้ากากกันแก๊สขึ้นมาทำให้เหล่า monster ทุกคนนั้นสามารถอยู่กับแก๊สพวกนี้ได้นะ ถึงแม้ว่าพวกเขานั้นจะไม่มีโอกาสในการถอด ไอ้หน้ากากนี้ออกนะ เพราะว่าถ้าถอดออกเมื่อไหร่ มึงตาย100%นะ หลังจากนั้นแกสเตอร์ก็รู้สึกว่าจะให้กำเนิดแซนและพาเบลัสขึ้นมานะ ซึ่งตอนที่แซนและพาเบลัสเกิดขึ้นมานั้นแกสเตอร์ก็รีบที่จะ เอาทั้งสองคนนี้ใส่ไว้ใน รู้สึกว่าจะเป็นโหลแก้วหรือห้องทดลองที่กันแก๊สเอาไว้นะ ซึ่ง ห้องกันแก๊สแห่งนั้นที่แกสเตอร์สร้างขึ้นมาเนี่ย ก็รู้ว่าแกสเตอร์นั้นรู้ว่าห้องนี้อาจจะ กันแก๊สได้ไม่มากนะ ก็ต้องแบบ มีการทำหน้ากากกันแก๊สสำหรับเด็กขึ้นมาด้วยเหมือนกันนะสำหรับเด็กนะโอเค เพื่อพูดไม่ชัด จนกระทั่งเวลาผ่านไปนั้น นะช่วงเวลาเดียวกัน ก็มีมนุษย์คนหนึ่งตกลงมาสู่ Underground นั่นก็คือคาร่านะ คาร่านั้นค่อนข้างที่แตกต่างกับคาร่าในจักรวาลอื่นนะเพราะคาร่านั้นเธอตกลงมาในสภาพที่ว่าเธอนั้นเป็นวัยรุ่นนะ บอกกับว่าหลังจากที่เธอตกลงมานั้นก็เพราะว่าเห็นเธอมันรู้สึก เกลียดพวกมนุษย์แล้วก็เลือกที่จะฆ่าตัวตายนะแต่กลายเป็นว่าไม่ตายแล้วก็ถูกแอสเรียช่วยไว้ซึ่งเนื้อหาทุกอย่างนั้นไปตรงกับจักรวาลหลัก แต่มีการเปลี่ยนแปลงโดยที่ว่าแอสกอร์กับทอเรียลนั้นก็มันรู้สึกว่าจะเป็นคนที่ทำหน้ากากกันแก๊สให้คาร่านะซึ่ง คาร่านั้นมีอยู่หน้ากากกันแก๊สอยู่2สีนะระหว่างเหลืองกับแดงนะซึ่งผมขอยึดติดกับสีแดงแล้วกันสำหรับของคาร่านะ มันดูเหมาะดีอะซึ่ง หน้ากากกันแก๊สสีแดงนี้ก็นะยังไงก็ฟิกก็ต้องใช้เหมือนกันเหตุผลก็เพราะทั้งฟิกทั้งคาร่าแม่งเสือกใช้หน้ากากอันเดียวกันนะสีเดียวกันนั่นเอง นะหลังจากนั้นเนื้อเรื่องก็ตัดกลับมาในช่วงเวลาที่แอสเรียลตายนะเนื่องจากจักรวาลนี้เป็นจักรวาลเดียวกันกับ undertale แต่แค่มีการเปลี่ยนแปลงไทม์ไลน์ก็เลยทำให้เนื้อหาทั้งหมดนั้นเล่าง่ายเหมือน undertale หลักนั่นแหละ นะ หลังจากนั้น พวก monster ก็ เรียกว่า ถูกกฎหมายของแอสกอร์ที่ตั้งขึ้นมาว่าถ้าใครเจอมนุษย์ให้ฆ่าทิ้งนะ กฎหมายนั้นทำให้ทอเรียลนั้นรู้สึกเสียใจและหนีไปอยู่ที่ลูนนะ นั่นแหละตามภาษาปกติแล้วก็หลังจากที่ทอเรียลอยู่ที่ลูนก็ได้พาร่างคาร่าไปวางไว้ที่เตียงดอกไม้สีทองนะซึ่งดอกไม้สีทองนั้นถึงแม้ว่า มันจะเบ่งบานได้อยู่นะแต่ว่าใบของมันจากสีเขียวก็กลายเป็นสีดำเพราะแก๊สพิษนะ บวกกับว่าที่ทอเรียลอยู่นั้นนะในรูเนี่ยก็ เรียกว่าอะไรเดียพวกต้นไม้หรือต้นพืชทุกต้นน่ะแม่งตายห่าไปหมดเลยนะเพราะแก๊สพิษ นั้นทำให้ต้นไม้ทั่ว underground นั้นตายหมดเลยนะ ซึ่งในช่วงเวลาเดียวกันเนี่ยหลังจากที่แซนได้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ก็รู้สึกว่าจะใช้ชีวิตอยู่ที่สโนดินกับพาบิลัส หลังจากนั้นพวกเขาทั้งคู่ก็อยู่กันตามปกติภาษาของโครงกระดูกสองพี่น้องนะซึ่งแซนเนี่ยก็อยู่กับ พาบิลัสแล้วก็มักจะไปฝึกเล่นมุกน็อกๆกับทอเรียวนะ ซึ่งแซนก็รู้สึกว่า เขาก็ได้ทำสัญญากับทอเรียวว่าเขานั้นจะช่วยมนุษย์ ที่ตกลงมานะนั่นคือ จะช่วยฟิกนั่นแหละที่จะตกลงมานะแต่แซนก็เป็นคนเกลียดคำสัญญาอยู่แล้วนะก็ต้องทำใจไปทุกคนก็รู้อยู่แล้วล่ะสำหรับแซน จนกระทั่ง ฟิกนั้นได้ตกลงมาสู่ underground เธอนั้นตกลงมาพร้อมกับสภาพที่เรียกว่าไม่มีหน้ากากกันแก๊สนะเธอก็ต้องแบบ พยายามหาทางออกจาก underground ให้ได้นะซึ่ง ระหว่างเดินอยู่ดีๆก็เจอกับไอ้ฟาวี่นี่แหละฟาวี่นั้นอยู่ในโหลแก้วนะที่เป็น ที่ที่กันแก๊สพิษของมันนะซึ่ง ฟาวี่นั้นนะไม่มีความสามารถในการทำร้ายฟิกหรอกแต่หลังจากที่ฟิกนั้นหยิบโหลแก้วนั้นออกรู้สึกว่าแม่งแผลงฤทธิ์เลย เสกพวก เมล็ดพืชอะไรก็ไม่รู้นะโจมตีใส่ฟิกแต่ว่าคุณแม่ทอเรียกก็แวะมาช่วยนะมาช่วยฟิกเสร็จแล้วก็พา Frisk เนี่ยไป รักษาอะไรเล็กน้อย แล้วก็ให้หน้ากากกันแก๊สกับ Frisk มานะ ตามนั้น หลังจากนั้นเนื้อเรื่องก็ตรงไปตาม เนื้อเรื่องของจักรวาลหลักนะ แน่นอนว่าหลังจากที่ Frisk นั้นได้ แบบเล่น happy ending จบ แน่นอนว่าคนที่ทำลาย barrier ก็ช่วย monster ออกจากดินแดนนรกบ้าๆนั้นออกมานะ ที่เรียกดินแดนนรกก็เพราะแม่งแก๊สแม่งเยอะบวกกับ ค่าใครอยู่ที่นั่นอ่ะ ไม่ต้องมีหน้ากากกันแก๊สถ้าไม่มีแม่งตายห่ากันหมดนะ หลังจากที่ monster ได้เป็นอิสระก็ happy ending ตามภาษาของจักรวาลที่เหมือน undertale นะ แต่ แน่นอนทุก happy ending ย่อมมี bad end นั่นก็คือถ้าเกิด Frisk เลือกเล่น genocide เธอนั้นใช้อาวุธแบบใหม่นะ เธอนั้นใช้อาวุธแบบใหม่นั่นก็คือ เธอนั้นใช้ปืนนะ เหตุผลผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ ขอบอกอีกเรื่องหนึ่งว่า Frisk นั้นไม่ได้ใช้กิ่งไม้นะ เธอนั้นใช้แท่งเหล็กแทนนะ ซึ่งก็มีรูปเปรียบเทียบนะถ้าเกิดเราเล่นเป็น Frisk แบบ genocide ก็เราจะกลายเป็น chara ที่ใช้ปืนนะ ส่วนถ้าเราเล่น happy ending หรือ Mercy เนี่ยเราก็จะใช้แท่งเหล็กเป็นอาวุธป้องกันตัวของเรานะ เพราะ AU เนี้ยพวกต้นไม้อะไรพวกเนี้ยใช้งานไม่ได้อะพวกกิ่งไม้ใช้งานไม่ได้หมดเลยนะ ตามนั้นนะ เพราะทำไงได้ล่ะจักรวาลนี้แม่งเป็นแบบเนี้ย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะแก้ไขยังไงดีกับ AU นี้นะ เอาเป็นว่าช่างมันไปนะ เพราะว่า AU นี้ผมเองก็คิดไม่ออกว่าจะทำยังไงต่อกับจักรวาลนี้ เพราะผมเองก็ หาข้อมูลไว้มาเพียงเท่านี้นะ โอเค ผมขอจบเรื่องข้อมูลและ story ไว้เพียงเท่านี้นะ เรามาพูดถึง เรื่องเดียวกัน อันนี้เป็นเรื่องเดียวกันนะ เกี่ยวกับ gastale แน่นอนแต่เป็นการโผล่ออกมาในนอก AU นะ gastale นั้นเขานั้นมีเพื่อนฝูงของเขาอยู่นะ ซึ่งแน่นอนว่าเพื่อนฝูงเขานั้นก็แน่นอนว่ามี sans คลาสสิกแล้วก็ sans อีก สองคน ซึ่งผมไม่รู้ว่าใครบ้างนะ แต่แน่นอนว่าในกลุ่มของเจ้า Gas Sans เนี่ยแม่งมี Murder Sans อยู่ด้วยนะ เหตุผลที่ Murder นั้นมันอยู่กับ Gas Sans ได้ก็เพราะรู้สึกว่ากลุ่มเนี้ยนะเป็นการรวมตัว sans ที่คนเกาหลีวาดขึ้นมานะ คนเกาหลีเขาเป็นคนแต่ง Gas Sans นะ ขอบอกไว้ก่อน นะเขา Gas Sans เนี่ยได้ต้นฉบับนั้นมาจาก sans ที่คนเกาหลีวาดมานะ ตามลายเส้นก็รู้อยู่แล้วแหละว่าคนเกาหลีแม่งเป็นคนวาดนะ ก็โอเค คนเกาหลีแม่งวาดได้เทพมากนะ ตามรูป แม่งกลุ่มของมันพยายามทำให้ Murder แม่งขำแต่ Murder บอกไม่เล่นด้วยว่ะ นะ ซึ่งอีกเรื่องหนึ่งคือหลาย ๆ คนอาจจะไม่รู้นะว่า Murder Sans ความจริงแล้วคนเกาหลีเป็นคนแต่งขึ้นมาด้วยนะ ผมก็ขอ the end ไว้เพียงเท่านี้ของเกี่ยวกับ gastale นั่นเองนะ The end gastale แล้วนะ เพราะมันมีเนื้อหาและข้อมูลที่ผมเจาะลึกไว้เพียงเท่านี้นะ แต่ก็มีการทิ้งท้ายอะไรบางอย่างรูปนี้นะ ก็ Human Sans ในฉบับผู้หญิงก็มีนะ เอาว่า เอาไปเสพกันให้ ปีนไปจบทุยไม่ใช่กัญชา ไอ้สลัดผัก ไอ้แสดแต่ว่าขอ The End ไว้เพียงเท่านี้นะฮะเพราะผมนั้นเข้าเนื้อหาทั้งหมดไว้เพียง เท่านี้ไม่เนื้อหาไว้เท่านี้แล้วกันเพราะผมนั้นไม่มีเนื้อหาอะไรเลยนะ ก็สำหรับ Gaster เราลืมพูดถึง Gaster ได้ไงเนี่ยคนสร้าง คอผู้ยิ่งใหญ่ที่ต้องตายห่าในการตกลงไปในคอนะ Gaster ก็ไม่มีบทอะตายห่าลงไปในคอนั่นแหละ แต่เราที่ผมนั้นพูดถึง Gaster ก็เพราะ ดูรูปของเขาหน่อยแล้วกันนะไหนๆก็ไม่ค่อยมีบทอยู่แล้วอะดูรูป Gaster ไปหน่อยแล้วกันแม่งวาดได้เท่อยู่นะ Gaster ของ gastale นะ โอเค ก็จะมีการเอา gastale ไปผสมกับ gaster Tail นะ G sans ในแบบ gaster Tail ก็มี หรือแม้แต่ Murder Sans ในแบบ gastale ก็มีนะหน้ากากกันแก๊สสีม่วง เท่ชิบหาย ก็ The End ไปแล้วนะสำหรับคนที่ขอ gastale มาหวังว่าจะได้ข้อมูลเกี่ยวกับ จักรวาล gastale กันไปนะ เพราะว่าเนื้อหาที่ผมหามานั้นมันมีเพียงเท่านี้จริงๆ ส่วนเนื้อเรื่องแยกที่โผล่มาใน AU เองก็ค้นหาดูแล้วนะ แต่มันก็มีเพียงเท่านี้นะ โอเค ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้นะ กับจักรวาล gastale นี้จบจริงๆแล้ว ตอนต่อไปเป็นการเล่าประวัติตัวละครที่ผมแต่งขึ้นมานะ ซึ่ง เหตุผลที่แต่งมันขึ้นมาเพราะว่ารู้สึกสงสาร เจ้านี่นี่เอง Will Sans W W I L L Will Sans มันเป็นชื่อย่อมาจาก Reverse Build Sans นะ ซึ่ง Reverse Build เนี่ย มันก็คือ Reverse Build Catcher นั่นแหละ Build Cypher ดีกว่า Build Cypher เนี่ยนะฮะมันมีแบบสีฟ้า มันมาจาก Reverse Fail ผมอธิบายไม่ถูกเหมือนกันเนื่องจากไอ้การ์ตูนเรื่องเนี้ย Gravity อะไรวะ ผมลืมแล้วเนี่ยนะในการ์ตูนเรื่อง Gravity เนี่ย มันมีแบบ Reverse นะฮะ ซึ่งสองพี่น้องเกรียนเนี่ยแม่งก็กลายเป็นไอ้ตัวสีฟ้าเนี่ยใส่ชุดสีฟ้านะฮะ เอาเป็นว่าตอนต่อไปก็มาเรามาฟังในเรื่องของ Reverse Build กันหน่อยดีกว่านะ Build Sans ในแบบ Reverse แน่นอนว่าผมเอาแบบต้นฉบับมาผสมผสานกับเนื้อเรื่องของ ผมอยู่ด้วยนะ เนื่องจาก แบบว่าไงดีอุตส่าห์เอา Reverse Build Sans มา ก็ต้องเอาเนื้อเรื่องและความ เป็นไปได้มาใส่รวมกันนะ โอเค เอาเป็นว่ามันจะออกมาเป็นยังไงก็ไปรอฟังกันนะ เกี่ยวกับ Reverse Build Sans หรือไม่ก็เรียกอีกชื่อหนึ่งว่า Will Sans ก็ได้นะ คู่หูใหม่ Will Cush Will Cypher ช่างมัน มันชื่อ Will นะ ไม่ใช่ Bill Will นี่คือไอตัวอิลูมินาติสีฟ้าบินได้นะ ซึ่งส่วน Bill เนี่ยก็คือไออิลูมินาติสีเหลืองนะ โอเค อย่าสับสนนะ ดูรูปเอาก็รู้นะ ว่าวิวมันคือไอตัวสีฟ้า โอเค จบกันไปแล้วนะ เกี่ยวกับการเล่าประวัติตัวละครทั้งหมดนะครับผม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ GGWP Good Game Will Play.